ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณครูสวัสดิ์ชุมรัก คุณครูยุพดีชุมรัก คุณเรนูทับแพง คุณประญาศรีประเสริฐพงษ์และศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะพุทธบริษัท ชาวตำบลป่าคลอกและจังหวัดใกล้เคียง ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจล้วนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตก ลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดก็รูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรณาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตติคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการ มีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ ท่านพระครูโสภณพลธรรม เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินภารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร ก็จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด สาธุ